ฮัลโหล เป่งเป่งจ๊ะ เป่งเป่งจ๊ะ ชื่ออะไรเสียจ๊ะ ว่า จับได้แล้ว ฮารุไปเป่งจ๊ะกับป้าเร็วตบมือเองลูกเป่งจ๊ะ เป่งเป่งจ๊ะเร็วเลย ฮัลโหลเป่งเป่งจ๊ะสิ อยู่นิ่งๆบ้างสิฮัลโหล ไม่เคยอยู่นิ่งเลย ฮัลโหลไปเป่งจ๊ะเร็วลูกตบมือเป่งเป่งจ๊ะ ฮัลโหล ฮัลโหลตบมือก่อนเลย